กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่อง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุท คงเทศ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันทีไรก็รอพร้อมจะหิว อาจารย์พร้อมจะหาอาหารมาให้รับประทานกัน
<laughs>
ซึ่งตำรับตำราต่างๆที่นำมาฝากกันนะครับ ก็จะมีทั้งอาหารหวาน อาหารคาว อาหารว่างนะครับ ซึ่งทั้งหลายทั้งหมดนี่เรายังขาดอยู่หนึ่งอย่างยังไม่เคยได้ได้ตำรับนี้จากอาจารย์เลยครับ เครื่องดื่ม
อะไรเอ่ย
เครื่อง
เออ
เครื่องดื่มต่างๆในยุคสมัยต่างๆ
อืม
ผมว่ามันก็น่าจะมีที่โดดเด่นเป็นลักษณะเฉพาะอยู่
มีค่ะมี มีค่ะ
นะครับก็น่าสนใจนะฮะเอาไว้เราค่อยมาว่ากันในเรื่องของเครื่องดื่มที่ผมพูดไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็เพราะว่าวันนี้ตำรับอาหารที่อาจารย์นำมาฝากกันเนี่ยก็แตกต่างไปจากทุกๆครั้ง
อืม อืม
จนทำให้นึกถึงว่าเอ๊ะเรายังขาดอะไรอ๋อยังขาดเครื่องดื่มนี่เอง
<chuckles>
แต่ของวันนี้ครับจะเป็นหนึ่งตำรับที่จะว่าของคาวก็ไม่มีทางใช่อยู่แล้วแม้ว่าชื่อพยางค์แรกของมันจะออกแนวของคาว
ค่ะ
แต่ว่าชื่อพยางค์หลังของมันเนี่ยทำให้รู้ว่ามันไม่ใช่ของคาวแต่ก็ไม่ใช่อาหารหวาน
ค่ะ
ไม่ใช่ขนม
ค่ะ
เอ๊ะแล้วมันจะเป็นอะไร
<chuckles>
คุณผู้ฟังงง
ของทานเล่นอืม
เป็นของกินเล่นนะครับเป็นของกินเล่นซึ่งของกินเล่นของไทยเราเนี่ยนะฮะมันก็จะมีประเภทกินเอาอิ่มคือ
อืม
กินแล้วกินอีกกินได้เรื่อยๆนะครับของกินเล่นแบบกินเอาอิ่มก็มีพวกอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไอ ขนมจีบ ก็กินเอาอิ่มได้เพราะมันเป็นแป้งกับเป็นแป้งกับ
จ้ะ มีแป้ง มีเนื้อสัตว์ค่ะ
เนื้อสัตว์ใช่ไหมครับ หรือจะเป็น ไอตัวนี้ฮะอาจารย์ที่เราพูดถึงเรื่องเรื่องนึ่งเรื่องสาคูอะไรนะ สาคูไส้หมูข้าวเกรียบปากหม้อพวกเนี้ยอันนี้ก็กินเอาอิ่มได้
อา ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันมีความเป็นแป้งแล้วมันก็มีไส้แล้วมันก็กินเพลินเพราะมันชิ้นเล็กๆ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้กินเอาอิ่มได้เลยนะฮะหรือถ้าหากว่ากินเอาแค่แบบพอ ดับความหิวก็มีเยอะมากเลยพวกเนี่ย ม้าห่ออะไรพวกนี้มันก็แบบเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็พวกพวกนั้นกินมากไม่ได้อาจารย์มัน
อา ค่ะ
เหมือนกับ มันไม่ได้ มันไม่ได้ทำให้อิ่มแต่มันก็ไม่ได้ทำให้อยากกินต่อไม่รู้เหมือนกัน เพราะอะไร
<chuckles> อืม เอ่อ ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า
ฮะ
อ่า มันคล้าย ๆ กับเอาของคาวผสมกับของหวาน
นะครับมัน
อา มันก็เลยทำให้เอาของคาวมากินกับผลไม้
เออ
พอเป็นเอาของคาวมากินกับผลไม้ปั๊บ ถ้าสมมุติคนชอบก็ เออ ก็อร่อยดี แต่พอกินไปสักไม่กี่คำ เราก็มีความรู้สึกว่า ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเออมันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือ
อืม ค่ะ
ก็หิวไปกินอาหารคาวกันซะเลยดีกว่า
ค่ะค่ะ
หรือไม่ก็ไปหาขนมกินกันเถอะประมาณนี้แต่สำหรับเมนูในวันนี้ครับเป็นเมนูที่มีการเทียบเคียงมาจากของเดิมด้วยเห็นอาจารย์ว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อ่าเขาเอาอะไรมาเทียบเคียงกับอะไรยังไงครับอาจารย์ครับ
เอ่อ เมนูเนี้ยเป็นเมนูที่เอาเมนูที่เขาเรียกว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ
ครับ
เป็นเมนูที่กินได้ทุกเพศทุกวัย เป็นเมนูที่ช่วยปรับธาตุปรับความสมดุลของร่างกายเพราะว่าเกิดจากการเอาสมุนไพรหลากหลายเนี่ยมารับประทานด้วยกันนะคะ
ครับ ครับ อันนี้เป็นของแปลกมากอาจารย์เพราะว่าก่อนที่อาจารย์จะพูดถึงตัวเมนูที่ว่านี้นะครับโดยทั่วไปพอเราพูดถึงเรื่องของสมุนไพรเนี่ยมันมักจะเป็นองค์ประกอบซะมากกว่าแล้วมันจะถูกแปรรูปด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นเอาสมุนไพร สามสี่ อย่างมาตำรวมกันและเอาไปละลายน้ำ
อืมค่ะ
เป็นน้ำแกงแบบนี้คือมันโดนแปรรูปไปแล้วเรียบร้อยแล้วพอถึงเวลาเป็นเป็นแกงเสร็จปุ๊บนะก็ไม่ได้พูดชื่อมันด้วยนะแต่ไปพูดของชื่อของวัตถุดิบหลักเช่นแกงป่าไก่
ค่ะ อาค่ะ
อะไรแบบนี้แต่ว่าในไอ้ความป่าไก่เนี่ยโอ้โห
น้ำพริกเครื่องแกงทั้งหลายค่ะ
สมุนไพร เยอะแยะมากมายนะครับที่เอามาตำรวมกันแล้วก็ไปละลายน้ำซะซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้เวลาเราพูดถึงการบริโภคสมุนไพรของไทย
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นตัวที่อาจารย์จะพูดถึงตอนนี้
อืม ค่ะ เมนูที่เป็นตัวพื้นฐานของแนวคิดของเมนูนี้นะคะ ก็คือเมี่ยงคำ
เห็นไหมเมี่ยงคำคุณผู้ฟังน่าจะนึกออก
ค่ะ ค่ะ
กินมันโดดๆเลยกินมันจริงๆจังๆมากคือ
ขิงเป็นชิ้น ๆ หอมเป็นชิ้นๆ
หัวหอมพริก
มะนาวเป็นชิ้นๆ
อ่าใช่หั่นกับใส่เปลือกเข้าไปด้วย
เออ ใช่ค่ะอา
นะครับ มะพร้าวคั่วเป็นชิ้นกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือทุกอย่างไม่ได้ถูกเอามายำตำรวมอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างเป็นชิ้นเป็นอันกินกันแบบจริงใจ
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็ ยังเอามาใส่ใบไม้
อา
ก็เป็นใบไม้ที่ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งไม่ได้ชุบแป้งทอดไม่ได้ อะไรทั้งสิ้นไม่ได้อบไม่ได้เลย
กินใบสด ๆเลย
ใบเด็ดมาเนี่ยแหละกินแบบนี้เลยนะซึ่งนั้นถือเป็นการกินสมุนไพรที่จริงใจที่สุดแล้วในโลกนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นสมุนไพรที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายทุกตัว
เพียงแต่ว่าการนำมากินด้วยกันเนี่ยถ้าลำพังอันนั้นเฉยๆทั้งหมดที่ว่ามาใส่ปากเข้าไปเนี่ยคงแบบว่าหยีตากันน่าดู
มี ให้กินขิงอย่างเดียว ให้กินมะนาว
เออ
หนึ่ง ชิ้นอืม
แล้วยังแบบกัดหัวหอมสดๆเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่มันเป็นช่วยเป็นตัวช่วยประสานให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอร่อยกลมกล่อมนั่นก็คือ
อ่า เขาเรียกว่าเป็นน้ำกะปิ
น้ำกะปิ
น้ำกะปิคือเป็นน้ำราดของเมี่ยงคำ
ครับ
ที่ปรุงขึ้นมาโดยใช้เครื่องของตัวเมี่ยงคำเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เอาไปผสมผสานแล้วก็เคี่ยวแล้วก็ปรุงรสให้มีรสเค็มหวาน
ครับ อืมซึ่งอันนั้นจะเป็นตัว ประสานรสชาติ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรสเผ็ดของพริกจะเป็นรสเอ่อเผ็ดเผ็ดแบบมีอะไรหอมมีระเหยขึ้นจมูกของตัวหัวหอมนะครับหรือของขิงของใบอะไรก็ตามเนี่ยมันมันถูกถูกตัวน้ำกะปิหวานที่ว่านี้นะครับช่วยทำกะปิหวานหรือเค็มอาจารย์หวานเนาะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นน้ำกะปิ
น้ำกะปิเฉยๆนะครับน้ำกะปิเนี่ย
ค่ะเพราะใช้กะปิใช้ เอ่อ ขวักข่าเผา
ฮะ
แล้วก็ใช้เครื่องในเมี่ยงคำเนี่ยค่ะ ใช้มะพร้าว
มะพร้าวอ่าก็ต้องไปตำให้น้ำมันมันออกมา
เอ่อ ค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะให้มีความเค็มหวาน
ครับ ครับ
นะคะ อันนี้ก็จะกินกับ เอ่อ ใบไม้เนี่ย มันจะเข้า เข้ากันดี
ใบชะพลูกับใบทองหลาง
มีความเค็มหอมกะปิ
อืม
นะคะ
ครับอันนี้คือเมี่ยงคำซึ่งไม่ใช่เมนูของเราวันนี้
เมี่ยง ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
เราใช้ได้แนวคิดจากตัวนี้นะคะ เพียงแต่เปลี่ยนมาเป็นเมี่ยงเหมือนกัน
ครับ
นะคะ แต่เป็นเมี่ยงผลไม้
หมายความว่าทำทุกอย่างแบบเดียวกันเอาใบมาเอาผลไม้ใส่แล้วเอาน้ำราด
คล้ายๆเออ ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ คล้ายๆ คือเราเอาเครื่องคล้ายๆกับเมี่ยงมา
เอาคอนเซปต์มา ครับ
มาทำมาปรุงรสทำให้มันเป็นมี texture ตามที่เราอยากได้และมารับประทานคู่กับผลไม้
อืม อืม
จุดเริ่มต้นเนี่ยแนวคิดมันขึ้น เอ่อ มันเกิดจากการเรา เรามีผลไม้ที่มีรส คือซื้อมาแล้วมันควรจะหวานแล้วมันไม่หวาน
ครับ
มันกลายเป็นเปรี้ยวอมหวาน
ซึ่งมัน
บางทีมันเปรี้ยวมากไปแล้วก็กิน
กินยาก
ไม่อยากจะกินแล้วก็นั่งมองมันอยู่เนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะหมด
แล้วก็ไม่อยากทิ้งด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับก็เลยคิดหาว่าทำอย่างไรจึงจะสามารถกินมันได้อย่างมีความสุขก็เลยต้องเอารสชาติอื่นเนี่ยมาช่วยทำให้ให้ตัวรสเปรี้ยวเนี่ยมันดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นที่มาของการทำเมี่ยง
นะครับ ครับ
เมี่ยงตัวนี้นะคะ
ครับ
เมี่ยงตัวนี้ก็ประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนหนึ่งคือเป็นส่วนที่น้ำปรุง
ฮะ
น้ำที่จะต้องมีรสเค็มหวาน
ครับ
แล้วก็ใช้น้ำตาลปี๊บกับน้ำปลา
ครับ
เอาไปเคี่ยวในสัดส่วนน้ำตาลสามต่อหนึ่งคือน้ำตาลปี๊บสามส่วน
ครับ
น้ำตาล เอ้ยโทษค่ะน้ำปลาหนึ่งส่วน
น้ำปลา ก็คือให้น้ำปลาเป็นตัวทำละลายไป
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เคี่ยวกับนั่นมันก็จะหวานมากเค็มแล้วก็มีเค็มตามมาแค่นี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ อ่ะ อันนี้คือแค่น้ำปรุง
อ่า
นะคะ นอกจากนั้นเราก็ใช้เครื่องเหมือนกับเมี่ยงคำนั่นแหละค่ะ
ครับ
สังเกตดูว่าอันนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้กะปิ ถ้าเป็นเมี่ยงคำเราจะใช้กะปิ
ครับ
สาเหตุที่เราไม่ใช้กะปิ เพราะว่าเราเป็นเมี่ยงผลไม้คือรับประทานกับผลไม้
อ่า ซึ่งมันไม่ต้องต้องไม่คาว
ใช่ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าเราก็ยังจะให้มี texture ของความเค็มคาวเล็กๆ
ครับ
จากกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งกับผมว่ามันมันสิ่งที่มันโดดเด่นมันไม่ใช่เรื่องความคาวอาจารย์ผมว่ามันเป็นความมันและความเค็ม
อ่า
หอมนะ
หอมค่ะ
ครับ
มีความหอม เอ่อ กุ้งแห้งเราก็เอามาคั่ว
ครับ
เพื่อที่จะให้ฆ่าเชื้อสักนิดนึง
ครับ
ทำให้ร้อน
ครับ
แล้วก็เอามาโขลก
อ่าเป็นปุยปุยผงผง
อ่า ค่ะต่อไปถั่วลิสงก็เอามาคั่วเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บุบหยาบๆนะ
ครับ
อันที่สามมะพร้าวเราอาจจะใช้มะพร้าวแบบเมี่ยงคำก็ได้
ครับ คือหั่นเป็นแว่น
หรือ ค่ะ หรืออาจจะใช้มะพร้าว มะพร้าวที่เราขูดสำหรับทำแกงนี่แหละ
ๆก็คือก่อนที่จะเอามาขยำให้เป็นหัวกะทิเนี่ยก็ตัวมะพร้าวตัวนี้แหละ
อ่ะ อ่ะ เอามาคั่วกับกระทะให้เหลือง
อาครับ
นะคะ
สุกหมดเลยอะสามอย่าง
สุกหมดเลยค่ะ
ครับ
อ่า หอม ก็เอาไปคั่วเหมือนกัน
หอมแดงเนี่ยนะครับ
หอมแดงเนี่ยแหละค่ะ คั่วให้สุกเหมือนกัน
หั่นเป็นแว่นๆก่อน
หรือ ค่ะหั่นเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆเลย
แล้วถึง หั่น อ๋อหั่นไปหั่นเป็นเป็นเหมือนชิ้นสี่เหลี่ยมเหมือนกิน
อ่า เหมือนกินเมี่ยงอะค่ะแต่ทำให้สุก
เมี่ยง ครับ ครับ
ขิงเหมือนกัน
อืมทั้งหมดนี่คือหั่นเล็กหมดเลย
คืออ่า ใช่ค่ะ หั่นเล็กๆ แล้วก็ทำให้สุกนะ
ครับ
เอาเครื่องทั้งหมดเนี้ยลงไปผสมกับน้ำเมื่อสักครู่นี้ที่เราเคี่ยวเอาไว้
คือหลังจากที่ทำสุกแล้วเอาลงเลยไม่ต้องไปตำเติมอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องไปตำค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวน้ำเนี้ยมันก็ถ้าหากว่าลลลำพังแค่แค่นึกภาพมันตัวน้ำนี่มันจะมีความหวานและเค็มอยู่นะครับแล้วมันก็ค่อนข้างจะเหนียวหนืดอยู่เพราะว่ามันเป็นน้ำตาล
ใช่ค่ะ
แล้วเราไม่ได้เอาใส่น้ำเนื้ออะไรเราใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วเอาเครื่องพวกนี้ซึ่งมันเป็นชิ้นเป็นแม้ว่ามันจะเล็กก็ตามเนี่ยแต่มันไม่ได้ถูกตำถูกบดรวมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นชิ้นเป็นอันหมดเลย
ค่ะ
พอเราผสมกันเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เป็นหนืดหนืดแต่ว่ามีชิ้นของวัตถุดิบองค์ประกอบอยู่ไม่แล้วแต่ว่าหยิบไปโดนอะไรก็จะเจออันนั้น
ค่ะ
ก็จะเจอน้ำตาลกุ้งมั่งน้ำตาลหอม
ค่ะ น้ำตาลขิง
<laughs> น้ำตาลกิ่งน้ำตาลมะพร้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับปนๆกันอยู่เนาะฮะ
ค่ะ เราตัว เราก็เรียก เรียกตัวนี้ว่าเป็นเครื่องเมี่ยง
อา
แล้วก็มารับประทานคู่กับผลไม้
ครับ หมายความว่านี่เสร็จแล้วเลย
เสร็จแล้วค่ะ
อาแล้วก็คู่กับผลไม้คือไอ้ตัวผลไม้เปรี้ยวที่เราได้มาตอนแรกสุดเนี่ยทำยังไงกับมันฮะเอาผลไม้มาจิ้ม
อย่างเช่นอ่า ได้ อ่า เขา มีคนบอกว่าเอาส้มโอทับทิมสยามมาฝาก
ฮะ
โอ้ เราก็คาดหวังเลยนะคะว่ามันจะต้องหวานอร่อย เพราะ
เพราะ
ส้มโอสายพันธุ์เนี้ย คือมันหวานอร่อยอยู่แล้ว
มันโดยทั่วไปเขาหวานอยู่ฮะใช่สีสวยด้วย
ค่ะ ปรากฏว่า ปรากฏว่า ด้วยความที่เป็น เอ่อ ชาวสวนมือใหม่
ครับ
เขาเอามา เอาสายพันธุ์มาทดลองปลูกที่อื่น
ครับ
แล้วก็ออกลูกมาลูกใหญ่สวยเลยนะ
อืม
ก็เลยพอเห็นลูกใหญ่เต็มที่แล้ว ไม่ได้ดูหรอกว่ามันแก่ไม่แก่ตัด
อ๋อมันยังไม่ได้ที่
ค่ะ ยังไม่ได้ที่
ครับ ครับ
พอตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอามาฝาก
ครับ
พอฝากเสร็จแล้วก็ปอก ปอกเสร็จ เอาละรับรองได้
สวยก็สวยอยู่ล่ะ
สวยก็สวยอยู่แหละ
ใหญ่ก็ใหญ่อยู่นะ
ฮะ แต่รับรองได้ว่ามันไม่หวานน่ะ เพราะว่ากุ้งแต่ละอันมันยังเล็กอยู่เลย
<chuckles> อ๋อครับครับ
มันยังไม่โตเต็มที่
ครับ
พอกินเข้าไปก็ อือหือตาหวานเลย
น้ำตาไหล <laughs>
นะคะ ก็เลยต้องหาวิธีการมา เพราะฉะนั้นเวลาเอาเราเอามากินเนี่ยนะคะ
อืม
มันขึ้นอยู่กับคุณ คุณผู้ฟังว่าอยากจะกินแบบไหน
ครับ
อันนี้คือมันแกะออกด้วยความที่มันแห้ง
ครับ
มันก็แกะออกมาเป็นกลีบได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ตัดออกมาเป็นบีออกมาเป็นคำๆเป็นชิ้นพอคำแล้วก็ตักไอ้เมี่ยงเราเนี่ยโปะลงไป
ครับ ครับ
แล้วก็รับประทาน
อืม ได้
อ่า
นะฮะอันนี้ คือส้มโอที่เปรี้ยวคือมันไม่ยอมหวานนะฮะ
ค่ะ ใช่
แต่ผมมีความรู้สึกว่าโดยรสชาติของตัวน้ำเมี่ยงที่เครื่องเมี่ยงที่อาจารย์ว่าเมื่อสักครู่เนี้ยมันมีค่อนข้างจะหลากหลายรสชาติปนๆกันอยู่ก็คือว่าหวานนะหวานนำมาแน่แต่มันมีเค็มน้ำปลาด้วยมันมีเค็มมันของกุ้งแห้งนะครับมันมีความมันกรอบของตัวมะพร้าวนะครับแล้วก็
เค็มกุ้งแห้ง ค่ะ ตัวถั่วลิสง
ถั่วอีกคือเพราะฉะนั้นจริงๆตัวมันเองมันก็กินค่อนข้างจะสนุกอยู่แล้วอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องไปเปรียบเทียบรสชาติ
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
ของของผลไม้ไหมอาจารย์
เอ่อ ไม่จำเป็นค่ะ
ครับ
เราสามารถที่จะกินกับ เอ่อ ผลไม้อื่นๆได้อีกนะคะ
อืม
อย่างเช่นชมพู่
อา
แอปเปิ้ล
ครับ
นะคะ เพราะนั้นมันจะมีผลไม้หลากหลายที่เอามาให้ เอ่อ คุณผู้ฟังเลือกไปรับประทานได้ เพราะตัวของมันเนี่ยมัน มันอร่อยอยู่แล้วถ้าผลไม้ที่ไม่มีรสชาติ
ครับ
เราก็ได้รสชาติของตัวเมี่ยงนี้
นั่นไงครับ
แต่ถ้าเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว มันก็ช่วยกลบรสเปรี้ยว
ครับ
ให้อร่อยอร่อยขึ้น
ต่อให้เป็นผลไม้ที่มีรสหวานก็ตามเนี่ยรสหวานของตัวผลไม้เองกับรสหวานของน้ำตาลมันแตกต่างกัน
ค่ะ
เพราะตัวน้ำตาลที่เป็นตัวเครื่องเมี่ยงเนี่ยมันดันมีอย่างอื่นไปอยู่ด้วยไงมันดันมีความกรอบมันดันมีความมันอะไรต่างๆนานามันก็เลยจะทำให้ผสมผสานให้ได้เนื้อสัมผัสและรสชาติที่แปลกแตกต่างไปทีนี้ผมคิดเพิ่มเติมไปในกรณีของการทำขายอาจารย์
ค่ะ
คือถ้าหากว่าเราทำน้ำเมี่ยงนี่มาแล้วแล้วก็เรามีผลไม้ทางเลือกให้ให้กับตัวลูกค้าของเรา
ลูกค้าที่จะ เอ่อเลือก
สมมุติว่าลูกค้าของเราเนี่ยเกิดเลือกไม่ได้ผลไม้นั้นฉันก็ชอบผลไม้นี้ฉันก็ชอบเราทำเป็นสลัดผลไม้โดยใช้น้ำเมี่ยงนี่คลุกให้เขาจะพอไหวไหมฮะ
เอ่อ มันไม่น่าที่จะคลุก
อืม
มันน่าที่จะเหมือนกับทำให้มันเป็นคำๆ
ครับ
เราอาจจะเลือกผลไม้จัดผลไม้ให้เขาเลยนะคะ
ครับ
ให้ลูกค้าเนี่ยหั่น หั่นผลไม้อย่างเช่นแอปเปิลก็หั่นเป็นชิ้นพอคำ
ครับ
นะคะ แล้วก็จัดให้จัดใส่กล่องสมมุติจะขาย
ครับ ครับ
นะคะ ก็จัดใส่กล่องให้อาจจะเราบอกว่าลูกค้าเลือกผลไม้ได้สามชนิด
ครับ อา
อ่า เอาอาจจะเป็นส้มก็ได้ ส้มเขียวหวานยังได้เลย
ที่มันที่มันไม่หวานจริงอะไรแล้วแต่
อ่า ส้ม ก็แล้วแต่ค่ะ
ครับรสชาติไม่ไม่สนใจแล้ว
อ่า ขอส้มส้มเขียวหวานอ่าแล้วก็จัดปอกให้เสร็จแล้วแกะเป็นกลีบๆช่องหนึ่ง
ครับ ครับ
ขอแอปเปิลก็แอปเปิลหั่นมาอีกหนึ่งช่อง
ครับ แล้วก็ส้มโออะ
อีกช่องหนึ่งอ่ะ เอาส้มโอ เอาสับปะรด
ครับ อา
นะ หรือจะเอา
แล้วแต่ผลไม้อะไรก็ได้ที่มัน
ชมพู่แล้วแต่ก็เลือกมาเลยค่ะแล้วก็ทำเครื่องเมี่ยงเนี่ย
ครับ
อ่า ถ้าสม อ่า ทำออกมาให้เป็น เป็น อาจจะเป็นถ้าสมมุติว่าสามารถที่จะปั้นก้อนได้
ครับ
ก็ทำเป็นก้อน ถ้าปั้นก้อนไม่ได้
อ๋อ
อย่างเช่น มันเหมือนอาจจะคล้ายกับน้ำพริก
มันเหลวไปหน่อยหนึ่งอา
มันคล้ายเป็นแบบน้ำพริก
ครับ
น้ำพริกที่แฉะๆนิดนึง
ครับ
นะคะ เราก็ตักใส่กล่องไปตรงกลางให้เหมือนเรา
ครับ
เหมือนเราจิ้มน้ำปลาหวานข้นๆน่ะ
อาผมนึกไปถึงไอ้นี่ครับอาจารย์ตัว <tsk> มันมีสมัยก่อนนี่มันจะเป็นไอ้น้ำตาลปี๊บแล้วก็มีพริกมี เกลืออะไรเงี้ยแล้วก็
อ่าฮะเหมือนเหมือนเป็นเป็นน้ำปลา
จิ้ม น้ำจิ้มฝรั่งอ่ะ
อ่าเป็นน้ำเป็น
<laughs>
เหมือนกับพริกกับเกลือนี่แหละแต่แต่เป็นพริกเกลือน้ำตาลปี๊บ
เออไปใช่ใช่นึกถึงแบบนั้นว่าเออถ้าถ้าในกรณีอันนี้เนี่ยก็ก็น่าจะดี
เออ ค่ะ
นะครับแล้วก็แล้วก็
เป็นเครื่องจิ้มใหม่อีกชนิดหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็มีผลไม้
ที่มี texture แปลก
และผลไม้ก็จะหลากหลายด้วยอันนี้ก็น่าสนใจนะเวลาขายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ในกรณีที่จะทำขายขึ้นมาจริงจังขึ้นมาเนี่ยอาจารย์อาจารย์มีคำแนะนำเกี่ยวกับการเก็บผลไม้อะไรยังไงบ้างครับเพราะว่าผลไม้จริงๆแล้วเนี่ยมันเก็บได้ไม่นานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเอ่อการเก็บผลไม้เนี่ยควรจะเก็บทั้งลูก ยังไม่หั่น
อืม ครับ
นะคะเก็บทั้งลูก
ฮะ
แล้วถ้าไม่จำเป็นคือ เอามายังไงอยู่อย่างนั้นยังไม่ต้องรีบล้าง
ไม่ต้องล้างไม่ต้องเด็ดจากขั้ว
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เสียเร็ว
ครับ อ๋อครับ
ด้วยความชื้นเนี่ยมันจะทำให้เสียง่ายขึ้น
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่างสมมติว่าเราเรามีอ่าได้ชมพู่ซื้อชมพู่มา
ครับ
อ่าหนึ่งถุงนะคะก็เก็บไว้งั้นแหละใส่ตู้เย็นไว้อย่างนั้นเลย
ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าวันนี้เราจะขายชมพู่นะคะแล้วก็เอามาเท่าที่เราจะแบ่งออกมา
ครับ ครับ
ล้างทำความสะอาด
เฉพาะส่วนที่จะขายเท่านั้น
เฉพาะส่วนที่จะขาย
ครับ
แล้วก็ยังไม่ต้องหั่น
ครับ
จนกว่าลูกค้าสั่ง
จะสั่งอ่า
ค่ะลูกค้าสั่งแล้วก็หั่นหั่นเสร็จแล้วนะคะล้างอีกหนึ่งรอบด้วยน้ำเกลือ
ฮะ อ๋อครับ
จะช่วยให้ดูไม่ช้ำแล้วก็ดูยังสดอยู่
ครับ แล้วก็หั่นตกแต่งให้ดีด้วยนะครับไอ้ส่วนที่มันไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่ก็ไม่ต้องส่งต่อให้ลูกค้า
ค่ะ อ่าค่ะอืม
นะครับทีนี้ในกรณีที่ขายหน้าร้านเนี่ยมันมันง่ายๆอยู่แล้วอย่างที่คือเราสามารถทำสวยงามให้เขาได้ถ้าเป็นการ Delivery อาจารย์
ก็ทำได้ค่ะ
ครับ
ทำได้สองแบบก็คือเราอาจจะอ่าจำกัดประเภทของผลไม้
อ่า
ให้ลูกค้าไปหั่นเอาเองแล้วกันมันจะได้สวยกว่า
อ๋อ ครับ
นะคะอย่างเช่นส้มเป็นหนึ่งลูก
ครับ ฮะ
ชมพู่เป็นหนึ่งลูกแอปเปิลหนึ่งลูก
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ตัวนำเครื่องจิ้มนี้
ตัว้ อ่าเครื่องจิ้มใส่ไปหนึ่งกระปุก
ครับแต่แต่ถ้าถ้าหั่นตกแต่งไปให้พร้อมกินผมว่ามันก็ จูงใจ
มันก็น่าจูงใจเพราะตอนนี้ก็มีประเภทผลไม้ตัดแต่ง
ครับ
นะคะแต่ก็มันก็มีมีการเอ่อออกมาใน Facebook มารีวิวอะไรถึงเรื่องของความสดใหม่ความสะอาด
อืมก็ต้องคำนึงถึงพวกนี้ด้วย
อยู่เหมือนกัน ใช่ค่ะเพราะว่ามันก็จะเป็นกระแสบางช่วง
เช่นเดียวกัน ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจริงใจแล้วก็เราบอกเลยว่าถามลูกค้าค่ะว่า
ครับ
คุณจะให้เราหั่นจัดไปให้ไหมหรือว่าคุณจะไปหั่นเอง
อืม ครับ
เราก็จะให้ผลไม้ไปเป็นลูก
ครับ
แต่ถ้าสมมุติคุณจะให้เราจัดให้เราก็จะจัดให้เลย
เอาล่ะครับมีอีกหนึ่งคำถามท้ายสุดแล้วล่ะเพราะมีเวลาประมาณสักหนึ่งนาทีอาจารย์ตัวน้ำเมี่ยงเครื่องเมี่ยงที่ว่าเนี่ยครับ
ค่ะ
มันเก็บได้ยาวนานแค่ไหนแล้ววิธีเก็บต้องเก็บยังไงครับเพราะว่า ถึงตอนทำอ่ะผมเชื่อได้เลยว่าโดยปริมาณมันมันไม่สามารถจะทำเพียงเพื่อให้เราได้กินกับไอ้ถั่วผลไม้สักลูกหนึ่งสองลูกมันกะไม่ถูกครับว่าว่าลูกค้าจะสั่งมากน้อยแค่ไหนด้วยผมว่าตอนทำมันน่าจะทำเยอะๆครับ
เยอะค่ะ เพราะว่าโดยที่จริงๆแล้วส้มโอมีอยู่แค่กล่องเดียวนะคะแต่ขณะเนี้ยส้มโอหมดแล้วค่ะ
ครับ
แต่เมี่ยงก็ยังอยู่เยอะ
ยังเหลือตั้งเยอะก็ต้องไปซื้อส้มโอเปรี้ยวมาอีก <laughs> เพื่อจะกินกับนี้เอาเอาเราเราต้องต้องทำยังไงถึงจะเก็บนานๆได้ฮะ
คือคือตัว อันนี้เนี่ยนะคะ มันมีสองแบบคือเขาเรียกว่าเป็นพวกเมี่ยงเครื่องสด ถ้าเมี่ยงเครื่องสดก็หมายความว่าเราเราทำทุกอย่างให้สุกหมดเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
แล้วก็ลงคลุกสดกับน้ำ
อืม
โดยที่ไม่ต้องตั้งไฟอีก
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติเราอยากจะเก็บ
ครับ
ให้มันเอ่อได้ระยะยาวมากกว่านี้เอาเครื่องทั้งหมดลงไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ตั้งไฟด้วย
อ๋อมันก็จะหนืดขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
ทีนี้ จะหนืดขึ้นไปหน่อย ทีนี้ถ้าสมมุติมันหนืดมากสามารถเติมน้ำอุ่นลงไปได้
ครับ อ่า
เล็กน้อยเพื่อไม่ให้มันข้นมากเกินไปปริมาณของเครื่องแต่ละอย่างอ่ะขึ้นอยู่กับความชอบ
ครับ ครับ ครับ
นะคะ บางคนก็บอกว่าชอบมะพร้าวเยอะ ชอบถั่วลิสงเยอะ
อืม ครับ
ชอบกุ้งแห้งเยอะ
ครับ
ก็ใส่ไปตามอัธยาศัย
อืม
ถ้าสมมุติคุณผู้ฟังที่จะทำขายก็ต้องคำนวณต้นทุน เพราะว่าถ้ากุ้งแห้งเยอะมันก็เริ่มแพงแล้ว
ครับ สูงขึ้นใช่ฮะแล้วคำถามท้ายสุดเลยมีเวลานิดเดียวประมาณสิบวินาที
ค่ะ
<laughs> ถ้าหากว่ามันหนืดมากๆเราปั้นก้อนอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย
ค่ะ
ระหว่างปั้นก้อนกับทำเป็นถ้วยถ้วยเหลว
ค่ะ
ส่งเสริมอยากสนับสนุนให้ทำเป็นแบบไหนครับสำหรับตัวเมี่ยงผลไม้นะครับ
ทำได้ทั้งสองอย่าง
อืม
นะคะ เพราะถ้าอย่างปั้นก้อนปั๊บเนี่ยก็จะมีความเราจะสามารถที่จะคำนวณต้นทุนคำนวณได้เลยว่า สมมุติเราจับผลไม้ยี่สิบชิ้น
ครับ
เราก็ใส่ไปให้เลยยี่สิบก้อน
อืมกินก้อนละชิ้น
ค่ะ
ฮะ
จะกินพอดีเลยแต่ถ้าสมมุติว่าเกิดว่าเราเป็นแบบอ่าเหมือนน้ำพริกอ่ะเหมือนกับอ่าน้ำปลาหวานที่จะให้ลูกค้าไปจิ้มเอง
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เราเราก็ต้องกะประมาณเอาเอง
อืม
นะคะ เพราะว่าเจอคนที่มารับประทานชอบทั้งสองแบบ
อืมครับ
บางคนก็ชอบแบบชนิดแบบเฮ้ยเอามาเลยหยิบเลยเป็นคำๆเนี่ยสะดวกดี
อ่า ครับ
นะคะ ถ้าสมมติเป็นจิ้มเนี่ยจะเริ่มมีการจิ้มแบบน้ำปลาหวานนะคะ
อ่า
เลือกกุ้งเลือกหาไอ้สิ่งที่ตัวเองอยากกินอ่ะ
อ่า โอเคครับก็ลองคำนวณดูแล้วกันว่าแบบไหนถึงจะเหมาะกับลูกค้าของคุณนะครับแต่ผมว่าถ้าเป็นก้อนๆเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์ดีเหมือนกันเอาละครับหมดเวลาจริงๆเลยสำหรับพัฒนาอาชีพกับกินง่ายขายคล่องเมี่ยงผลไม้นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์
ค่ะ
จากสุวรรณและผมโกมุทคงเทศลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ